พลวมเดียวช่วยกันเหรอกูตุ่มตั้งให้กว่าปรับตั้งมาตายปน นี่มึงเหล่าไอ้เรื่องพอเป็นคนมั้งเนี่ยดังพอเป็นคน ไปพี่แก้วจังด้วยแม่ว่าไงเราถือว่าแม่เป็นผู้มีพระคุณนะไปรับพี่เขาก่อนไปสถานีไปสถานีแต่น้องจำปาครับจำปาก็แล้วแต่บุญกุศลฮีน้องบุญเรื่องทำไมไปน้องจำปีปีมันนั้น ก็ยังไม่มีแฟนมั้ง ไอ้แกกูคนเกิดวันเสาร์นี่ถ้าเราตั้งเก้ากำเป้า11ไม่รู้นั่นไงตั้งข่าวมึงไงเลย ว่าจำปีนั้นมันไม่แฟนที่จำปานั้นมันรักบุญเชื่อแหละกูว่าแต่ถ้าจำปีกับกูมันส้มกันไหม ไอ้ตอง มึงอย่าลืมว่าเจตี้กาเจนั้นก็เป็นหมาเจตี้ในบ้านจนแดนไอ้ตองเขารอสระเอ้ยรวย เขานั้นราคาเขา10 ล้านในบ้านหลวงมึงสัก2 บาทนั้นยัง มึงทำให้เขาหยุดอยู่ได้ แล้วรถตู้อะไรแก้วราคา10 ล้านไม่ตังอยู่กับมาหนังยอง มันไม่แน่นะความรักมันไม่มีพรมแดนใช่ไหมพี่ทองครับแน่นอนเดี๋ยววันนั้นดีจะป้าหยอกคุยไตแบบว่าจะป้าวันนี้กูขึ้นลูกไหว้เดี๋ยวจะป้าว่าพี่ต้องจะรถเรื่องมันลิงเลยว่ายังไงวะกู หันจะไม่กับพูดวันนี้ที่ไหนได้ไหม จริงไปหรอกครับหรือว่าผมปรำเกี้ยนจดหมายจังนี่แต่ว่าเกี้ยนไม่เสร็จทำไมไม่ลงชื่อกับพูด จดหมายตอง และจอบนี้แต่พอว่าตัดยางจ้วนแกก้อยแล้วรองเด็ดเพลงนี้วันนั้นเจ้าว่าลงไปตัดจ้วนเผื่อนทำไมไม่ต้องเอิ้นกับไม่ได้เลยทุน พอดีเกียงมันอยู่ติดกันเลยตึงจำปามอยู่แต่ดูนี่ สวนน้องอยู่ไกลสวนพี่อยู่ไกลเต่าใดนักหนา ทองนี่เสียงดีครับมันบอกขึ้นเกียร์นึงกันป่ะ คิดถึงจำปาน้องอยู่คนตานา กับพี่ เกียงแกบน้ำของน้องแกบน้ำเสียงไม่ค่อยดี ไม่ได้เปลี่ยนแกบคืนนี้ ไม่มีเข็มจิ้มมากัน บางที่เกียงแกบน้ำพี่ตรา ยอดข้าวานั่นคือสวนของน้องนั้น แพลมแพลมแลบแลบพี่ตามเหมือนเกียงใหม่มันแต่หัวใจของพี่นั้นฝันถึงแต่น้องจำปา โอ้ยอดจริงๆแม่ยอดจริงๆอ่ะไม่ได้แล้วเปลี่ยนเกียงแกบน้ำก็ แล้วยังถูกเพลงป่าลูกปลาไม่อ้อนได้ตัวเดียวรองในเพลง จอนมันเยอะบิงเนื้อเลิกมาแล้วมันเยอะบิงนี่บึ้มบลัดบอกกันกูได้แรงออก ปลาอยู่ในนาเนี่ยเอิดหนีเอิดหนี ทำไมแบบกูเกิดมาจนในกว่าป้าแต่จริงชีวิตกูไม่ใจลูกเจ้าหน้าเว้ยนี่กูจะมีตุนตะกี้แล้วกูหนักรองกูไม่รวยไรเนี่ยพี่ทองครับเลยเกิดนี่น้องจะไม่กับแม่ไปวัดจุดแดนแดงนี่ป้อมรองกันตีๆแล้วก็หยุดกันตั้งวัด พี่ทองเหรอครับร้องเพลงกูร้องควนปลายที่นี่ไรไตนี่ ไรไตเนี่ยพอลวกอีเตือกวัดอะไรก็เลยนี่กูเลย ใช่บอกว่าน้ำโบแล้วแต่ว้า กูร้องแบบแต่ว่าเร็วเลยนี่แม่โยนเลยจ่อจ่าทุกทีเลยเลย แม่กูยิ่งเราหาเพื่อนนะ เพื่อนนะ อ่ะนั่นไปสถานีรถไฟกันดีกว่านะพี่ทองนะไม่แน่บางทีพี่ทองอาจจะได้พี่จำ ได้พี่จำปีผมได้น้องจำปาเราอาจจะเป็นคู่เขยกันก็ได้นะพี่ทอง บอกกันเลยว่าพี่ทองเลี้ยงปลาไล่บ่อเลยพี่ทองครับโยงน้อยปลากัดคุณ งานนี้รับปากมาได้จะไปหาพี่ใจ หรือเรามีแต่ความสบายใจ ตอนนี้มุงสถานีรถไฟ ที่ตั้งใจมา นำกระตองสร้างความรัก หรือตัดตุงหน้าพี่คอยรับปียาตะนอง หรือตานมารดาก็รอคอย ทั้งบ้านชนแดนข่าวระบือลือลั่น เจ้าเมืองหน้าด่านคนใหม่พันแสงลูกของยายเสาจะได้กลับมารับภาระหน้าที่ ตรงนี้มันว่างเว้น การปฏิบัติภารกิจของพระมหานครทานตะวันมาเป็นเวลานานแล้ว มีทั้งผู้ที่ปลื้มใจ มีทั้งผู้ที่มีความเห็นด้วย แต่ก็แน่นอนแล้วครับต้องมีทั้งผู้ที่มีความผิดหวัง ณ สถานที่ตรงนี้ เป็นบ้านของท่านเศรษฐีกเชน เศรษฐีกเชนมีลูกสาวอยู่สองคนครับคือจำปีและจำปา วันนี้เศรษฐีกเชนก็ได้เรียกลูกทั้งสองขึ้นมาพบ ท่านจะมีอะไรสนทนาหารือ ครับติดตามต่อมาครับท่าน เราคำบังเผยกล่าวว่ายามน้ำขึ้นหนุ่ยนาเรารีบตวงตัก งอขึ้นชานัก เกิดน้ำลดเดียวชีวิตเราหมดความหมาย โดยเจ้าพ่อบ้านชนแดนเราอยู่มาครั้งใหญ่ๆสุขสบายทุกวัน เพราะพอดีใจปัญญา เป็นแดนตีต่อแดนกับแคว้นปากเซมีรวนเรติลนี มันก็เคยมีปัญหา มนุษย์เราอยู่รอดด้วยการใช้ปัญญา นี่แกตาลองพินิจ ว่าพอควรคิดอย่างไรมีหนุ่มหนึ่งเดินทาง ต่อหรือมาถึงพรุ่งนี้เช้า เราจะมีหนุ่มหนึ่งเดินทางพรุ่งนี้เช้า พี่พอฟังก้าวว่าเป็นราชการ มีหน้ารับงานไหม นี่จำปีจำปาลูกรักทั้งสองของพ่อ สวัสดีนะคะคุณพ่อหวัดดีจำปีสวัสดีค่ะคุณพ่อหวัดดีลูกเอ้ยจำปา ไอ้ปลาเป็นไงงานการทุกอย่างหมอบหมายภาระหน้าที่ฮะ ทุกอย่างเรียบร้อยไหม ดุดจิ้นดุดยานนะครับตามที่ตันแห่คุณกับเจนในหมอไม้ไม่มีจิ้นใดผิดพลาดแห่ผมทำงานเรียบร้อยอยู่จ้าเมื่อพี่ปราบนี่เป็นคนเก่งขยันงานนะพี่นะก่อนรับ เราว่าเจ้าในปูนบันนันหมายใจมั้ง แต่ว่าอย่างนี้ก็ปืดกลุ่มมันเลยกู ตุยในวินยอดไหม จำปีค่ะ พรุ่งนี้เช้าเธอต้องจัดงานสักนิดนะลูกนะที่บ้านตกแต่งบ้านให้เรียบร้อยจำปาด้วยลูกทำไมเลยคะคุณพ่อเอ๊ะพ่อไม่เคยพูดมา เรื่องนี้พ่อไม่เคยสั่งลูกเลยอ่ะ <laughs> จำปีจำปาเอ้ยพวกเธอเนี่ยไม่ค่อยสนใจไอ้เรื่องข่าวรอบตัวอะไรเนี่ยไม่ค่อยสนใจเลยบ้านชนแดนของเรานะลูกเธอรู้ไหมเดี๋ยวนี้นครปากเซเขามีศึกสงครามกันนครเคลางอะไรอะไรของที่เราจะ เอาไปขายในดินแดนนครปากเซนี่มันมีกำไรทั้งสิ้นแล้วพ่อเองเป็นผู้จัดการอยู่ทุกอย่าง แต่พ่อคะมีคนก็พูดว่าพ่อทำอะไรผิดกฎหมายนะโถ่เอ้ยจำปี <laughs> บางครั้งบางคราวมันก็ต้องจำเป็นลูกเอ้ยนะเธอเชื่อพ่อเถอะแต่นี้ปัญหามันจะเกิดขึ้นซะแล้วไอ้ปราบ เอาละ เขาบอกว่าไอ้พันแสงมันจะเดินทางมาถึงพรุ่งนี้เหรอในก้าวปันนั้นครับท่านกำนันท่านผู้ใหญ่ก็ได้มาจุ่มกันเรียบร้อยจัดมัดจัด นู่นเจนว่าเดบ้านแกนู้ บ้านก็ใหญ่เจ้าแม่แกนู้ก็จัดอ่านเลี้ยงกันใหญ่เจ้าหลุงป้าปืนไม่เปียบใครเลยพี่ปราบแม่ปันจัน อ๋อ พันแสงก็เป็นพี่ชายของพี่บุญเสือนะสิ เคยได้ยินพี่บุญเสือก็พูดถึงตั้งบ่อยครั้งแต่ฉันจำไม่ได้พี่พันแสงก็ไปตั้งนานแล้วโอ้ใช่สิน้อง <laughs> นี่พอพูดถึงบุญเสือแล้วหน้ารื่นเลยนะเราอ่ะอ้าว ก็ทำไมอ่ะ อย่าลืมนะ บุญเสือน่ะนี่เราพูดกันสองคน บุญเสือก็น้องเขยพี่พี่เขยน้องจริงนั้นนักหน้าจริงวิดน้องนั่นกว่าเหลือน น้องนี้บวนแต่ตามแกงไม่แลมั้ง อ้าวนี่พ่อยังพูดไม่จบลูกจำปาทำไมเลยคะ พ่อจะไปเชิญพันแสงเข้ามาที่นี่นะพันแสงนี่เป็นลูกของครูบุญส่งพวกเธอจำกันไม่ได้หรอก สมัยอดีตพ่อเขาเคยเป็นครู แล้วหลังจากนั้นก็สิ้นชีวิตไปแล้วก็เป็นคนเห็นแก่การศึกษาดีที่ว่าแม่เขานะ ไม่ค่อยจะมีสติปัญญาเท่าไหร่ก็ได้ส่งเสียแต่เดี๋ยวนี้เขาใช้ความพยายามจบมาแล้วคราวนี้พ่อของเขาครูบุญส่งนะเป็นคนที่เอาจริงเอาจังคราวนี้ถ้าเกิดว่านายพันแสงเข้ามามีระเบียบกฎเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องเมืองด่านอะไรขึ้นมาเราจะลำบากแต่พ่อก็คิดว่าทางแก้มันมี ทางแก้ไงเลยคะคุณพ่อ <laughs> จำปีจำปาเอ้ย มนุษย์เราทุกคนนะลูกเอ้ยเธอต้องเข้าใจได้ด้วยผึ้งมันมีรวงปลวกมันยังมีรัง มนุษย์มันก็ต้องมีคู่ นี่ยายพ่อพูดชี้โพรงให้กระรอกเลยพันแสงน่ะก็เป็นหนุ่มดีลูกสาวพ่อสองคนนี่เธอน่าจะรู้จักคิดกันบ้างนะพ่อจะไปเชิญเขามาที่นี่พรุ่งนี้ เรียบร้อยแล้วไม่รู้ดอกไหนไปดอกแล้วล่ะ เฮ้ย กูนี่แจนเหมือนปืนกลุ่มจริงเลยนะเลือน ตายลากลุ่มก้นบอกว่าเบิกหน้าก็ไหวกลางจอดนะนะอย่างนี้แม่ แต่มันลอยถูกจิ้นนั่นแหละนู่นไอ้ปลาปนันไอ้ปลาปนีอยู่ไอ้บอกก้นล้อมนี่ไอ้ปราบก็แล้ว มึงเตรียมไว้พร้อมในพวกเรายาปลาปิ้งเขาจะกินไม่กินอะไรก็แล้วแต่พรุ่งนี้นะ เข้าใจไหมเดี๋ยวใครจะไปที่สถานีรถไฟอย่าลืมที่พ่อสั่งหนูต้องทำอะไรบ้างเลยพ่อของอาหารว่างเล็กๆน้อยๆนะแล้วก็จัดโต๊ะกันที่โคนมะม่วงหลังบ้านตรงนั้นนะจะได้นั่งคุยกัน 3-4 คน เข้าใจไหม ค่ะ ก็พี่จำปีก็คงทำได้น้องจำปานั่นแหละทำได้เอาไม่รู้ละช่วยกันสองคนนั่นแหละนะอย่าให้ขายหน้าแขกเขา เอ๊ะอะไรอ่ะ ผึ้งมีรวงนกมีรังคนมีคู่หมายความไงพี่ปราบหมายความว่า หมายความไงคะพี่ปราบ คือว่าปอมึนนะเนี่ยไอ้จูจีไปปั่นแจ้นแล้วอะไรแบบนั้นบ้านะดิมาเลยแน่นอนแล้ว เอาแล้วน้องเอ้ยได้ไก่ก็เอาไปเลยแต่ว่าจูอย่าลืมว่าตีน้ำยางในใกล้เป็นปืนยางอันปลอมีดเล่มนี้เหลือตัด ใกล้จะเดี๋ยวเจอก๋วยเตี๋ยวกว้างเราจะต้วยไม่ปึ๊ด พี่ปราบก็น้อยใจโถ่เอ้ยน้องก็พูดอยู่ได้ ก็หมายถึงว่าจำปานะต้องรับภาระนี้ใหญ่พ่อน้อยใจไอ้จำปีนี่จะบ้าหรือไงอ่ะ ก็น้องบอกแล้วคนรักของน้องบุญเสือนี่เธอใหญ่ต้องเสียใจกันนะบุญเสือนะเขารักพี่รักน้องรักพี่ ไม่รู้เชื่อแถวไหนนะเปลี่ยนเจอเป็นบุญเชื่อกู ตอนนี้พี่กับน้องยังกองใจ ตอนนั้นหรือยายกามิมา ตอนนี้จำปีก็รักใจบุญเสือ น้องมีเพื่อใจไหน ตึงจำปีกรักบุญเสือมีเพื่อใครต้องใหญ่ มาคิดหรือพิจารณา ต่างเกียงต่างอ่อนร้อนก็มีรัก มีรู้จักปันแสง นี่ก็ยังแบ่งวาสนา มีการคำสั่งแล้วของพ่อ เราเยี่ยมเราตำกาปลาจากข้างจำปีจำปาตะนอ ตอนนั้นหรือรอตาก่อน อันเศรษฐีกเชนเป็นคนลึกซึ้งเฉลียวฉลาด อย่างนี้ก็เรียกว่าตีปลากันหน้าไต ถือว่าจำปีและจำปาจะสามารถมัดใจพันแสงไว้ได้ เมื่อพันแสงมาเป็นลูกเขยแล้ว กิจการของท่านก็คงจะเจริญก้าวหน้านั่นคือความคิด แต่มันจะเป็นไปตามที่ได้วางโครงการเอาไว้หรือไม่ครับนี่มันอีกเรื่องหนึ่ง ติดตามหาความเข้าใจเลือดสีเดียวกันต่อมากันครับ ณ สถานที่ตรงนี้ครับพี่น้องก็เรียกกันว่าสำนักวัดห้วยด่าน ท่านอาจารย์ผู้นี้เคยเป็นนักรบเคยเป็นจอมทัพมาก่อนในสมัยอดีต และท่านเห็นว่าไอ้การเข่นฆ่า สิ่งเหล่านี้ มันเป็นสิ่งที่น่าเบื่อหน่ายหันมาพึ่งธรรมะขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ก็ยังให้การอบรมบ่มนิสัยในการที่จะ ให้วิชาป้องกันตัวกับผู้ที่สนใจ องค์หญิงสาริยาพระธิดาขององค์ราชาแสงสุทินจากนครทานตะวัน ก็ได้มาศึกษาวิชาความรู้อยู่ที่นี่พร้อมด้วยองครักษ์หนุ่ยและเท่ง วันนี้ท่านอาจารย์ให้การอบรมบ่มนิสัยเรื่องใดสาระใดครับติดตามหาความเข้าใจต่อมาครับ